ละหมาดบนเก้าอี้ซูยุดบนที่ร่องได้หรือไม่ตรงนี้พี่น้องครับอธิบายอีกทีก่อนลาวเลยเนาะนะตึงซ้ำก็ไม่พลือ นะละหมาดบนเก้าอี้เนี่ย อ่าเลขาเราซูยุดบนที่ร่องนั้นบางคนร่องมอนบางคนทำเก้าอี้ชนิดที่ว่าก้มไปก็คือมีที่รองศีรษะมีที่รองหัวของเราตรงนี้พี่น้องที่รักทุกท่านครับถ้าผมตอบไม่ละเอียดในคำคืนนี้พี่น้องย้อนลบไปเล่นในคลิปได้นะในประเด็น ละหมาดบนเก้าอี้สู้หยุดกลางอากาศมึงรู้สึกว่านะทราบว่าทีมงานตั้งหัวโคไว้บรรนันพี่น้องเนาะนะไปห้าเลยได้ ไล่ตอนด้วยกัน แต่นี่เมื่อพี่น้องถามก็ต้องตอบหลาเลยเนาะอันนัชัยอิซาตะกัรรอนี่ตะกัรรอนะสิ่งหนึ่งหนึ่งพี่น้องตาซ้ำเลวซ้ำลาวซ้ำไล่ตีมันกระฉับเลยเนาะนั่งบนเก้าอี้เวลาเราละหมาดนี้ นี่ในกรณีคนที่ยืนไม่ได้เนาะนะคนยืนไม่ได้ นะไม่ใช่ตัดยางชิบรายเดินมามัสยิดพอถึงมัสยิดปั๊บไหนหลายบ่าวเก้าอี้มาที่หลากโครกมานั่งนี่นะนาว่าไม่มีเลยเนาะนะยืนได้แต่คนนี้ยืนไม่ได้พี่น้องต้องนั่งละหมาดเพราะฉะนั้นเวลานั่งพี่น้องครับตอนที่ลงซูญูดนะก้มลงซูญูดเนี่ยถามว่าที่พี่น้องก้มลงได้นั้นสะโพกของพี่น้องนี้สูงกว่าศีรษะสูงกว่าหัวหรือไม่ บางคนได้น้อยๆอะต้อยอะต้อยก้มไม่ได้แล้วเอวไม่คาดพี่น้องแต่บางคนว่าเออฉันฝึกโยคะมาตั้งแต่ดูหนวดไม่ความว่าเออกะก้มพันนี่สุยุดนี่หัวปักลงไปวางขาดูไม่ความว่าสะโพกนี่อยู่เหนือกว่าศีรษะถ้าคนเทสามารถสุญูดโดยเทสะโพกนี้สูงกว่าศีรษะได้นี่พี่น้องครับไอ้นี่คนนี้ วาญิบจะต้องร้องวาญิบนะ จะต้องร้องไม่ว่าพี่น้องร้องม้วนเสียหน่วยหรือพี่น้องทำไม้ขึ้น โตขึ้นมาก็สุดแล้วแต่ แต่ลักษณะเช่นนี้วาญิบจะต้องร้อง เพราะอะไรพี่น้องเพราะหาเซนสู่รอรูปของ สุญูดพอสุญูดลักสุญูดเดิมสะโพกจะต้องสูงกว่าศีรษะ อันนี้วาญิบต้องร้องพี่น้องครับถ้าไม่ร้องสุญูดนั่นใช้ไม่ได้สุญูดใช้ไม่ได้การละหมาดใช้ไม่ได้น่านี่พี่น้องต้องรับไปพิจารณาต้องถามก่อนเลยตนตนเนี่ยก้มลงสุญูดนี่ได้ได้ได้เขไหนลักษณะที่สองพี่น้องว่าฉันก้มพันนี้นี่ก็อื้อหายวัวต่ำว่าสะโพกปือแล้วนะสะเอวมันนี่คาดจากช่องทนบางคนว่าฉันเนี่ยเพิ่งใส่เล็กมาดกนะโม่ว่าอื้อใส่ตลอดชีวิตและตนไม่ต้องโทษแล้วก้มไปได้โทนหนึ่งพี่น้อง ก้มไม่ได้ลักษณะที่สองเช่นนี้พี่น้องนะอุลามะในมัซฮับชาฟีอียะห์มีความเห็นขัดแย้งแตกต่างกันสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งว่าวาญิบจะต้องร้องทำไมพี่น้องเพราะสุญูดพื้นละลอยกลางอากาศปนินาภาคลอยอยู่พอสุญูดนาภาคจะต้องถึงพื้นจะต้องถึงม้วนจะต้องถึงเกรจะต้องถึงวัตถุใดๆอุลามะกลุ่มที่หนึ่งว่าวาญิบต้องร้องแต่อุลามะอีกกลุ่มหนึ่งพี่น้องครับของชาฟีอียะห์บอกว่าไม่ต้องร้อง ไม่วาญิบจะต้องร้องพี่น้องครับ สาเหตุอะไร สาเหตุว่าถึงตนร้องปั่นพลือๆกะ ศีรษะมันอยู่สูงกว่าสะโพกอยู่ที่ ใช่ไหม อ่าสะโพกอยู่ต่ำอยู่ที่ถึงร้องไปกันหน้าผากมันก็เชิดอยู่พี่น้องมันไม่ได้หาเส้นได้รับคำว่ารูปของการสุญูดเพราะฉะนั้นสองลักษณะนี้พี่น้องที่รักทุกท่านครับต้องไปพิจารณา เลวเตแต่ละคนแต่ผมแนะนำเพื่อปลอดภัยออกจากการขีลาฟพี่น้องว่าไม่รู้แล้วที่บ่เล่งฉันจำได้มั่งจำไม่ได้มั่งเนาะเอาที่ง่ายๆว่านั่นเลยได้ไหมได้พี่น้องทุกครั้งที่เรานั่งละหมาดร้องทุกครั้งนี่คือปลอดภัยที่สุดนะด้วยเหตุนี้เองพี่น้องว่าขนาดต้องสั่งทำเก้าอี้ไม่เหลือของฉันนี่ทำกะติกินข้าวพี่น้องนะพอนั่งละหมาดปั๊บก็ชักปลาดออกมาไม่เยอะนะกลมลงชูยุดอ่าเนี่ย เสร็จก็เราพับไหวนะเนาะนี่คือประเด็นที่สองหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจในประเด็นนี้ถ้าพี่น้องยังติดใจตรงนี้ ไปติดตามเล่ได้ในประเด็นหัวข้อละหมาดบนเก้าอี้พี่น้องสู้หยุดกลางอากาศเนาะทางเพจก้าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยา